ไปน้องไปไกลๆจะลงน้ำพิษไทยของนี้และก็เรื่องของพันต้นไม้ของไม้และลานบลาของมันบ่พันลายดีแม่ห้างสาวสรีที่เราจะสาวนักเรียนมอแม่ห้างเจียงเจ้าสะกดสาวนักเรียนมอ โอ้ดอไอ้ก็เอาเป็นแต่ละสาวแม่ห่างคนงามทำไม่เคยเคยมีแฟนแต่ถามมาธรรมดาแต่เจอแล้วนางหนึ่งเอ้ยเคยแป้วได้วันก็บอกว่ามันเป็นตาค้าตาไทยห่างจะไว้ก็บอกบอกได้ลองเอ่ยไอ้บังเสยแม่ทางของไทย สับไปไกลได้เดินไกลๆได้พูดได้คุยเว่าสุยสุยทั้งชมประตูก็โหได้นอได้ยินได้เป็นไปห่างมันพอได้ห่างทั้งกระทอต้องการไม่คงมาพอแต่พี่ได้น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลกอยากลองอยากตลอดเป็นผู้สร้างสมในห้างกระสังตะกบไปในร้านสแล้วแก้วตาไม่มีอะไรที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาจะได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย เอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางนี่ดาวไม่ได้อีกที่เธอส่งอาการนั้นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถูกจอถูกจอถูกจอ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 ถูกจอถูกจอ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 โดนไงมาแล้วคนละก็ตามสั่งมันก็วังจากสางมันก็หักจังก็ทอได้ดอกวีอยากพ่วงชีวิตกับแม่ห้างกันแล้ว แต่และอยู่อยากลองอยากจะอะไรเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างกระสังตะคมไปในลานสแล้วแก้วตาเรื่องนี้และที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย เอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางนี่ดาบไม่ได้อีกนี่เด้อสมอาการนางพี่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพอเคยถูกจอถูกจอถูกจอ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 ถูกจอถูกจอถูกจอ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  จอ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  เดี๋ยวนางดื้อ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 ปังปังโอ้โห มาโหดมาโหดให้แม่ห่างกาฬสินธุ์ ถูกเจาะโดนไงมาแล้วคนละกระตามสางมันก็พังแต่สางมันก็หักฉันก็ทอได้ดอกปีอยากห่วงชีวิตกับแม่ห่างทะเล ขอบคุณครับ
ละแฟนจ้าแฟน และได้เมียมาเทียมข้างสองคนเอ๋ยใจมันเสินทุกวันเกินเบายินอ่อยน้อมเจ้านั้นบ่ไห ปทุมมามอมน้องเมียคนใหม่ได้มีคันเอ้ย แสนสุขสันต์ในใจสวงผ้าไทยบ่มีหอนสิมีลูกมากขึ้นนางนครนแทนพอจนมานี้เบาแล้วยิ้มสมใจเท้า โอ้ แม่นโซอันใส่แน่นพัน โอ้ย โอ้ยละนะ
ขอถวายสร้อยจุพระเจ้าค่ะ
มาบอกย่ำนี้มันก็หิวตัวคน
โน่
<laughs> เสนามาทั้งหลายเอ้ย
ขอบคุณละ ครับ
แสนดีใจพันเท่าปทุมมามีทองใหญ่
โอ้
ใกล้ถึงวันประสูติแล้วให้ซุ่มเจ้าได้ซื่นส้มนี่พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยบ่ดีใจน้ำเฮาเนี่ยบ่ฮะ
โอ้ยพระองค์เอ้ย เดี๋ยวนี้ทหารเสนาใหญ่หน่อยต่างกันรุ่นดีอกดีใจน้ำพระองค์ว่าพระองค์จะได้พระโอรสหรือพระธิดาพระเจ้าค่ะ
แต่มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็นั้น
สบายแบบไหนพระองค์
โหนหลวงทำไรไทยทักว่า
ทำไมวะ
ดีบ่ดีอาจสิได้ลูกแฝดซะเด้
อู้
เออ
มันสิดีเนี่ยพระองค์
เอาเห็นทีเดียวเลยของสองเนาะ
พระองค์ พระองค์
ไปล่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้
ไป
โอ้ย นั่งล่อๆเหลี่ยมๆอยู่นี่บ่เห็นบ่ สายตาเพิ่นแนมซ่อนเล่นผู้ใดเนาะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์
เออวางไหน
ผู้ขาไม่ข่าวดีมาบอกพระเจ้าค่ะ
นั่นมาแล้วทุกไปเจ้าของน้ำไว้ไว้มันแมนแล้ว
มองหาเล็กข้างหลังเลยนั่น
เราบอกคือท่านดอกมาร้อน
เอาบอก
เราเป็นคนในศีลในธรรม
โอ้โอ้สาธุ
คืออย่างสี่พระองค์
เออ
พระมเหสีปทุมมาทรงคลอดบุตรแล้วพระเจ้าค่ะ
ว้าว แล้วมันเป็นข้าวดีจริงนักเลย
เสื้อไผ่ของเก่าอีก
นี่อะไรเนาะบัดนี้เนาะ
พระมเหสีปทุมมาทรงคลอดเป็นบุตรแฝดสี่โตแล้วพระเจ้าค่ะ
ว้า วแทนที่เรียกไปแปดตะวันสี่ตัว เฮ้ยเดี๋ยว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  เอามาเด็กหมายความว่าจังไหนเฮ้ย
เอ๊ะ
ว่าผิดว่าไม่ได้เด้อ
สี่พระองค์พระเจ้าค่ะ
โอ้ยก็ว่าจังสัตว์เนี่ยเนาะ ว่าแต่ว่าปลอดภัยดีบ่
แข็งแรงดีทั้งแม่ทั้งลูกพระเจ้าค่ะ
โอ้ เอ๊ะอยากเห็นหน้าแล้ว
อยากเห็นนานแล้วมัน
เออ
เอามาซะเอามาให้พระองค์ทอดพระเนตรแล้ว
อุปา นอนเนี่ยกันสักเกิดเพิ่นเอาลิเกมาฉลอง
ไปละงานมา
ที่ว่ามันเจ้าแม่อาคีบอก
สั่งโลงใจซะเหลือเกิน
น้อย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  ไฟใหม่ม้อยทำจวด
โอ้ย เป็นตะคิวแต่ดอก
โอ้ยจะไปอย่างดอกสักสิว่าอย่างดอกบ่ต้องว่าบ่ต้องว่าบ่ต้องว่า
เอากระจิล่ำกาฬสินธุ์ไหม
โอ้ยบ่ต้องรับบ่ต้องรับบ่ต้องรับเอามาจ้าสนะเอา
ฮะ
มาซะ
เศร้าก่อน
บ่ต้อง
กาฬสินธุ์เพิ่นล่ำสังวาสยังก่อนกาเต้นก่อน
แม่นจ้ะ
อันนี้ก็คือนี่ล่ะ
คืออย่างพระเจ้าค่ะ
คือแห้งข้อค่ำนี่ล่ะ
ก็สังวาสเดียวกันนั่นแหละพระเจ้าค่ะ
เอามาถวาย
โอ้พระองค์พระเจ้าค่ะ
อะไร
เชิญพระองค์ทอดเนตรพระเจ้าค่ะ
<laughs> เอามารอด
ครับ
คิดว่าหน้าตาจะคือเราบ่
โอ้ยพระองค์เอ้ยสายเลือดพระองค์มันก็แตกต่างกันดอกพระเจ้าค่ะเปิดออกในต้องนาง่ายๆเปๆขึ้นหนาพระองค์
โอ้ย เบิดว่างก็มีแต่คานี่ละ <laughs> บอ จะเอ โอ้ย
เอา
โอ้ย ว่าซะ ว่ามาเด็ก มึงสองตัว
เหสี
กล้าล่อเล่นยังสิกับกูได้ไหนฮะบ่ล่อเล่นยังไงนี่มันหมาหน่อยล่อเล่นแบบนี้สมควรตายทานอามาจับตัวหน่อยดู
พระองค์พระองค์ พระองค์ พระองค์อย่าเพิ่งทรงด่วนกิ่วเลยพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้ เราไม่เห็นเสียขี้นี่พระสิมาชี้แจงแถลงไขเองโอ้ยสหาย
อ๋อ เสียว่าเกี่ยวกันอย่างกับไอ้ขี้ฮะ
นำพระมเหสีมาเอา
แม่น้อง แม่น้องแม่น้องในท้องพระโรงตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เสียงดังคุณว่าเกิดนะคะ
เสียงดังวุ่นวายซะเหลือเกินเราออกไปดูกันเถอะแม่น้อง
เชิญเหสีเด่นไปทอดพระเนตรเลยเพคะ
ไอ้ผีมาสู้
เสด็จพี่
เจ้าแม่มา
เสด็จพี่พี่คะ
อะไร
เจ้าแม่มา
เกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่คะเสด็จพี่
อ๋อ ส่งกิ่วยังแห้งตอนนี้รู้จักบ่
เป็นอย่างก็เกี่ยวเดี๋ยวนี้
เอ้า
ฮะ
ว่ากิ่วได้จังไหน บอกเอามาสองตัวนี่ มันกล้าดีจังไหน กล้าล่อลิ้นได้แบบไหนฮะ บอกเอามาหน่อยสี่ตัวนี่เป็นลูกของปทุมมา ปะโทล่อลิ้นแบบนี้สมควรตายตายอย่างเดียว
ไอ้
เสด็จพี่ใจเย็นๆพี่คะสมควรตายจังไหนคนของน้องว่าเกี่ยว
อืม
คนของน้องอะคือพยานและในเหตุการณ์ทั้งนั้นเลยว่าเสือถามไม่น้องไปบ้าง
หมายความว่าจังไหนน้องปีฮะ
ถวายบังคมเพคะพระองค์พระอาญาประพลกล่าวเพคะ
เออ
สิ่งที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นนี่ก็คือเป็นโอรสของเหสีปทุมมาซึ่งไม่น่าเป็นไปได้แต่ว่าเป็นไปแล้วเพคะ
ฮะ
เสด็จพี่
โอ้โอ้ตายตายตายกูตายตาย
อย่าเป่าใต้เสด็จพี่
โอ้ โอ้ย
น้องกับว่าเสือคือกัน ออกมาเป็นหมาน้องกับตกใจคือกันน้องรับบ่ได้พี่คะเสด็จพี่
มันสิเป็นไปได้จังไหน คนดีๆอยู่ใส่สิมาเอาลูกเป็นหมาสิฮะ
เอาบ่เสือเกินมันมาถามที่ล่ะ
ขอเดชะพายะประพลเก่าเท่าที่มอมฉันดูสายตาแม่นกพี่นี่บ่น่าไว้วางใจ การที่พระองค์จะตัดฟังครั้งใดฝ่ายหนึ่งมันบ่เหมาะสมพระองค์ต้องฟังคำทั้งสองฝ่ายไปเอาค่ะ
เอามา
ดีแล้วล่ะ
ระวังตัวไว้
เอามาหลอด กันสั่นไปน้ำตัวปทุมมาออกมาขอขอเฮาเดี๋ยวนี้ไป
เลือดเก้าพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
เสด็จพี่ คนมันเหตุผิดต้องเอามันออกจากเมี่ยงกับ
เปิดตัวพระเอกศรีปทุมมาเข้าเฝ้าพระองค์แล้ว
อย่าปล่อยมันไว้เลยพี่คะเสด็จพี่
ก็ต้องถามมึงก่อนถ้าเป็นความจริงเนี่ยพี่ว่าเอาไว้แน่ ปาดโทษ
มันมาเหรอเห็นบ่น่ะ ถวายบังคมพี่คะเสด็จพี่
จงมากันดีกัน ปทุมมาเอ้ย สนมเสนามาทั้งหลายเนี่ย คือหาว่าเจ้าไปสมสู่กับสัตว์มา จนว่าได้เอารู้ว่าเป็นหมาหน่อยสี่ตัวยังสี่
พูดเลย
ความจริงมันเป็นยังไงว่าสุปีฟังดู
ความจริงเลย
เสด็จพี่เบาเรื่องอย่างพี่คะ
ฮะ
ว่าเป็นความจริงแล้วพี่คะเสด็จพี่ อุ้ยตอแหลพี่คะเสด็จพี่
อืม ฟังมาก่อน
เสด็จพี่พี่คะ ตอนปทุมมาสิคอดพวกเสนาได้เอาผ้ามาปิดตาปทุมมา
นั่น
เสด็จพี่
กลัวเหรอตัว
มาแล้วมาแล้ว
เสด็จพี่มันเป็นความจริงนะพี่คะ
หุบปากแล้วฟังความในนี่กันไหน
เสด็จพี่พี่คะ หูของปทุมมายังได้ยินเสียงลูกไห้เป็นเสียงคนอยู่เลยพี่คะเสด็จพี่
อีลีบอกปทุมมา
แม่เราพี่คะเสด็จพี่
ตายแท้
มอมฉันถูกใส่ได้พี่คะ
ปทุมมา ขั้นว่าเจ้าถึงใส่ลายอีหลี ใส่ละลูก ลูกที่เป็นคนของเขาอยู่ใส่น้องหลาฮะ
บ่มีลูกลูกหาย
ฮะ
เสด็จพี่พี่คะมอมฉันโมโหว่าลูกอยู่ใส่พี่คะเสด็จพี่
นี่
พี่คะเสด็จพี่
สนมเอ้ย
สนมสนม ฟัง
ขั้นบอกปทุมมาถูกใส่ลายอีหลี ตอนที่ปทุมมาคลอด พวกเจ้าทั้งหมดอยู่ในเหตุการณ์อยู่บ่ฮะ
ปอมแปมดิ
บ่มีใครอยู่จากคนพี่คะ
โอ้ย สาม มาอยู่ในเหตุการณ์อยู่บ่
ไว้บ่เดี๋ยวแลนใหม่หัวจะมาบ้างกัน
โอ้ย
เอ้ยบอกจะสวยงามเนาะ
หากี่ตับเงย ปทุมมา พี่ขอถามเจ้าเธอสุดท้าย ว่าลูกจะเป็นคนของเขาอยู่ใส่น้องหลาฮะ
เสด็จพี่พี่คะ หม่อมฉันตื่นขึ้นก็บ่เห็นหน้าลูกของเฮาแล้วพี่คะเสด็จพี่ หม่อมฉันโมโหว่าลูกอยู่ใส่พี่คะ
เอ้ย
บอกกับเมียผิดเลย
อีปทุมมา
หนีหรอกกู
กูเอาดีแล้วก็แล้วกูถามดีแล้วก็แล้ว ถามว่าลูกที่เป็นคนของเขาอยู่ใส่ มึงอยากให้คำตอบกูไม่ได้ฮะ
ตอบว่าอะไรพี่คะ
ปาโท ปทุมมาเอ้ย หักในใจนะของอายมีในใจบอกให้อุ่นอย่ามาใจในตัวตัวกู หวังเธอทุนยกย่องให้เธอได้อยู่สบาย กูอุตส่าห์เลี้ยงลูกปูเสืออย่างดี หวังเอามึงขึ้นมาเป็นมเหสีเทียมข้า แต่สิ่งที่มึงเห็นเนี่ยมันยังฮะฮะ
เสด็จพี่พี่คะบ่เป็นลูกของเฮาพี่คะเสด็จพี่
นี่บ่ นี่บ่ความหักที่มึงมอบให้กับกูฮะ กูเป็นถึงกษัตริย์ปกครองบ้านเมืองมา ท่านไปฟ้ารัศดรหูว่ากูมีเมีย แล้วไม่รู้เป็นหมาหน่อยสี่ตัวยังสี่
พี่คะเสด็จ
มึงเสียโคตรเอาไปไว้ใส่ฮะ
โอ้ยนานาอายเลยเนาะพี่คะเสด็จพี่
ไป ฟ้าวนี้ออกจากเวียงจากว่างกูไป พร้อมสนมหมาของมึงนี่ออกไปเลย ไป ไป
ไปแล้ว
ไป
ไม่น้องสำเร็จสำเร็จสำเร็จเสด็จพี่ขอขึ้นมาคักเลย
เสด็จพี่ฟังความสมที่กินเกลือเบิ่งหอยหอ
ตายแท้
ฟังความเขาเก่าเบาเขาสิได้ห่างกันด้วยเสด็จพี่
เสด็จพี่อย่าไปใจอ่อนมันนะพี่คะ
มาทุ่มมาเป็นคนเสด็จพี่เป็นคนเหตุไฉนจะออกลูกเป็นหมาได้พี่คะเสด็จพี่
เหตุไฉนน่ะเหรอ กูนะมันเป็นคน ส่วนมึงมันบ่มักดี กูหักมึงสำไหนมึงก็น่าจะรู้ฮะกูได้รู้พอเสื้อยังดี แต่สิ่งที่เห็นกับกูไปแอบสมสู่กับสัตว์
เสด็จพี่คะเสด็จพี่
ไป ฟ้าวนี้ออกจากวิ่งจากว่างกูไปไป ไป เอามาเด็ก
พระเจ้าค่ะ
ฟังค กูไว้ กูสินี้ไปประพาสไปจะเข้า ขั้นกูกลับมา กูยังเห็นไหนอีปทุมากับสนมอยู่นี่นะ มึงกับบอกสร้างตาย
อามาสร้างอย่างนี้บอก
อาคี
ฮะ
อาคี
โอ้พี่คะเสด็จพี่
ฟังคำพี่ไว้
พี่คะ
พี่ที่มอบอำนาจเรื่องนี้ให้เจ้าเป็นคนตัดสิน
อุ้ยถนัด
สิขาสิแกง สิตบสิตีจังใดก็ตามแต่
ได้พี่คะเสด็จพี่
เชิญ
เสด็จ
ไป
เสด็จพี่พักผ่อนหลายๆนะพี่คะ
ทหาร ไป พาเขาหนีออกไปจากวัง กูไม่อยากเห็นหน้ามันแล้วไป
ไล่มันหนีเลย
มาสวนเหรอ
เสด็จพี่
โอ้ยไปอีรีบาทพระองค์พระองค์พระองค์
เป็นหยัง
พระองค์เป็นถึงเจ้าฝ่ามหากษัตริย์สิมาตัดซ้ำนี่มันเหมาะสมควรในพระองค์อย่างน้อยพระองค์ก็ต้องเป็นแมงบง
เอียงเป็นแมงบง
ไต่ตอง
โอ้ย
โอ้ยไปไตน้ำอื่นบ่ได้บอก
อุ้ยก็ใช่กันตั้งศาลขาสั่นขึ้นมาที่ล่ะ
เอี่ย
ยังเอกสาขาสันมาเนี่ย
ศาลเตี้ยเนี่ย
โอ้ย มาเบาดีครับเนี่ย
เออ
สั่งไปเลยเหรอเอาอยู่นี่มเหสีปทุมมานี่ไปนอนน้ำหมา
ก็โดนหมาตัว
ได้ออกลูกมาเป็นหมา
เออ
แสดงว่าพระองค์นอนเชื่องหมามาตลอดตัวกับว่าสัตว์
อ้าวเอามารถ
เอาบอกความจริง
บอกความจริงยังสิ
เอา
มารับรางวัลมา
<laughs> นี่แหละคนมันมามาเบาดีกว่า
นี่นี่นี่เอาจะบาท
เออเนี่ย
เอาจะบาทเอาจะบาท พวกเนี้ย เอาแต่แม่พ่อละขอโทษ
โอ้ ว่ามันแขวแล้วเฮียเหรอตี
ตายบ่
ว่าเนาะ
เดี๋ยวลงไปเสียค่ายาดอก
ให้ไรมาเลย
ให้พันหนึ่งก็ได้เอา
เออเออเอาตีให้ก็ก็ก็ได้ไปนะ
โอ้ย หน้าเบิ้งเนี่ยทั้งเถาทั้งบ่สดใส โอ้ย
อามา
ครับ
เจ้าน่ะโตดี
อุ้ยตัวตัวดีตี
เออ
แต่ฮักว่าตัวดี
เจ้าน่ะระวังไว้เด้อ
เอาระวังให้อย่างไร
เจ้าต้องไปน้ำมันเลยหนึ่งพวกนี้ไปน้ำมันนี่เบิดเลย
ไปกันไป
เจ้าจะอยู่ไฟไหนก่อนฮะ
อยู่ไฟนักเอกเลยเนาะ
อาตะกี้อยู่ไฟนี่
ก็อยากอยู่ไฟตัวโกง
ทำไมอ่ะ
มันมีแต่ผู้เฒ่าเฒ่า
เข้ามองไหนหัวได้สิบสี่ปีนึงนะ
โอ้ยสิบสี่นะพ่อสองเกิดดอกจะมาบอกที่ไหน
โอ้ยสั่งประหารแล้วไปคะแม่นอยู่ แต่ว่าก่อนที่สั่งประหารนี่จัดการนี่นี่ก่อนเนี่ยไม่ใช่ได้ไปแล้วกันเบิดอยู่บ่ต้องห่วง โอ้ยสะใจจังเลยอ่ะอุ้ยน้องปทุมมา
โอ้
เป็นไงบ้างเนี่ยทำไมน่าสงสารจังเลยอ่ะ
ใจดีแล้ว
แม่นม
ใจดีแล้ว
อุ้ยร้องไห้ด้วยแม่นม
บีบน้ำตาเพคะ
อุ้ยน่าสงสารมากเลยเจ็บมากไหมอ่ะ
เสด็จพี่อาคีใจลาย
ฮะ
เสด็จพี่ใส่ลายปทุมมา
ว้ายตายแล้วพุทธิใส่ลายยุหันมึงเฮ็ดโตมึงเองแหม่มึงไฟตามเองแหม่อีปทุมมา จังไหนมึงบังอาจมาว่ากู
หักข้อกันแล้ว
กูเป็นไผมึงเป็นไผ อีส้มสะทุน อีส้มขี่คา ส้มบ่มีหัวนอนปลายตีน มึงมาทางไหนมึงก็ไปทางนั้นเลย มึงเข้ามาอยู่ในเวียงในวังเนี่ยมึงคิดผิดแล้วคันมึงสิมาล่องดีและสิสะเออนาคุณว่าเป็นพระมเหสีเทียบเทียมกับกูแล้วก็มึงอย่าหวัง ซาดนามึงก็บ่ได้หรอกอีปทุมมา
อืม
มึงมาหาทีตายเองแล้วมึงก็มาล่องดีกับกูเอง เรื่องนี้บ่มีไผซอยมึงได้จักคน
อืม
แล้วมึงหูบ่ กูน่ะเจ็บปวดกว่ามึงน่ะไล่เท่าพันเท่า
เป็นแบบไหนวะ
ตั้งแต่มึงเข้ามาอยู่ในเวียงในว่างเนี่ย มึงหูบ่ ว่าชีวิตกูกับเสด็จพี่เป็นยังไงหาอยู่ทุกมามึงหูบ่ ว่าชีวิตกูกับเสด็จพี่เป็นแบบไหน เสด็จพี่ไม่เคยสนใจกูเลย
โอ้ยยังไงยังไง
เสด็จพี่หักแต่มึง มึงไงมึงจะตัวอย่างมาจากกูมึงมาจากกู
ไปทำไง
มึงหูบ่
ตายละ
ความรู้สึกของกูคนเป็นเมียเนี่ยไม่สิรู้สึกเจ็บปวดสักไหนหาอีปทุมมาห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 าอีปทุมมา
โอ้ตาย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 
มาด้วยกันด้วยกันด้วยกันเพื่อ
มึงจะหนีอีแม่มึงมึงหนี หนี
แม่
มึงมาอยู่หยังอีวัน
ถึงตีนอีกแล้ว
มึงไปเลย
หามเอ้ยใหญ่ซื่อๆนั่นนี่เนาะ
อีไรกระซังเขามาซอยมันน่ะสองข้อขาด
เอาสิ
มึงจำใส่กรอบมึงไว้
โอ้ตายตาย
เอาสิ
มึงอ่ะ
เอากันเฮา
อย่ามาไฟสูงกับกู
รับ
มิฉะนั้นน่ะมึงสิว่ามีชีวิตเหลือก็จังมือนี่อีปทุมมามึงตายซะไป ตายซะไป
โอ้
ไม่อยู่กระดอกกระเดียนฮะ
โอ้ยองค์หญิง
อามา
พระเจ้าค่ะ
มีเอียงอ่อนตน
หำมันชัว
เพราะอะไรกัน
เดี๋ยว
มันหัวผมปากมาได้ไหมคะ
ยันยันมา
เดี๋ยวเอียงอ่อนตนเมื่อกี้เนี่ย
มันนอกขาดแล้วนะ
หำมัน
เอา
ปฏิญาณโพด
คือเป็นพ่วงเนี่ย
เอาหำคนมันสิเป็นพ่วงเนาะ
มากองก้นเบิ้งไม่ในเบิ้งบริษัท ตายแล้ว
ออกอีกที่บอก
ผู้หญิงหายังคือมีหาง
เอาผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว
ตายแล้ว
ว่าไงที่กันไหน
รับก็ได้ อามา เอาอีนี่ไปประหาร ถ้ากูกลับมายังเห็นมันอีกนะ สู้นะห้ามขาดอีกมั้ง ไปเลยมึงอีกต้องมา
โอ้ตาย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 
ไปเลยมึงไปเลยไปเลยมึงไปไปอีนี่ก็ไปกูจะมาเสนอหนะ เนี่ยไปเบิร์ดมาทางนั้นก็ไปทางนั้นอุ้ยสวนอุ้ยของหูของตาสวนเนี่ยไปแล้ว
ป้า มาเป็นตาให้ผัวดีเนี่ยมาเป็นตาตีผัวเก่งแต่คนเนี่ย
เก่งเลยนะไม่อยากสู้ซื่อๆนะ
ผู้สองนางนำหลังเนี่ยมันคือจังตักแตนพิษปีกแล้ว
เอานะ ลาปากกูละมึง <laughs> หน้าตาของเจ้า ก็ยังสดสวยงดงามอยู่เลย
เอา
ท่านสิขาจริง เสียดายแต่ว่ามาสร้าง เอาจังสิ
ได้
เอาปทุมมาเนี่ยไปเสื่องไว้ห้องก่อนเว้ยเดี๋ยวเรา สิเก็บปทุมมาไปแก้ขัดด้วย <laughs> สวนสนมพวกนี้ เอามันไปขาปิดปากที่ไม่บัด
แต่ก่อนเอาพวกมันไปปิดปาก เอาพวกมันไปเกี่ยวเข่าดอกก่อน
นั่นกูว่าแล้ว
คือเสี่ยวเขาไปเกี่ยวเขา
เอาท่านไม่ได้ยินเหตุสีอาคีตาทางเลยเมื่อกี้
ว่าจังไหน
เอาพวกมันไปลงแขก
มันคนละลงแขกหมายถึงข่มขืน
เหรอเหรอเหรอ
สิโง่ไปหอดใส่วะ
เราไม่ได้โง่นะ
เอาตามนี่ละ
อ่ะ
เดี๋ยวเราสิลงไปอาบน้ำปะแป้งหอมๆรอน้องปทุมมาของเขาเลย
โอ้คือดีดีละหมด
โลกจิตโลก
เพิ่งซาดิสเพิ่งโรคจิต ป้าเสียงหัวแม่ก็มันไปปวดเปลี่ยนตลอดห้องน้ำละแม่
เข้าไปได้นะ แต่ว่ามันเปิดไฟเขียวใส่อยู่
มาสร้าง มาสร้าง
มีคนเห็นบ่ล่ะ
เขาไปอยู่แล้ว
เราเป็นคนดีเลย
เออแมนเจ้าเป็นคนดีมาตลอด
ไว้หัวเต้าหู้ตี
เอาจังสิ
ไอ้เจ้าไหน
วางแผนกันเจ้าไปตัวเจ้าแม่อัคคีเลยว่าเจ้าขาทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวคอยสิพานไปให้ศรีปทุมมาเนี่ยออกจากเวียงว่างมอง